ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับผมปี 2 เล่มที่ 6 นะครับ บทที่ 2 นะครับ ก็เริ่มต้นบทมานะครับฮิราตะนั้นชวนไอโนโคจินะว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของชิโนฮาระมิจังคุชิดะและฮารุกะนะครับ แล้วบอกว่าให้ชวนเคมาด้วย หลังจากนั้นนะครับเคได้มาที่ห้องของไอโนโคจิก่อนที่ฮิราตะจะมานะครับ เพื่อมาจูจีกันนั่นเองไอโนโคจิถามว่ามีเพื่อนคิดยังไงกับความสัมพันธ์ในตอนนี้ไหมนะครับ แต่ว่าเคก็บอกว่ามีคนเห็นด้วยอย่างเยอะนะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ชื่อเสียงของไอโนโคจิเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว และเคยังขอบคุณที่ไอโนโคจิเนี่ยช่วยสอนเรื่องเรียนให้กับเธอนะครับทำให้ความสามารถในแอป OA ของเธอเนี่ยด้านวิชาการนะกลายเป็น C แล้วนะครับ และไอโนโคจินะครับจะทำข้าวห่อไข่ให้เคนะครับ และระหว่างทำเนี่ยเคได้เข้ามากอดข้างหลังเขา เธอบอกว่าทำอาหารต่อไปไม่ต้องสนใจนะ แต่ว่าเพราะเธอกอดเนี่ยจนทำอาหารไม่ได้นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเธอก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับชิโนฮาระเนี่ยเริ่มแย่นะครับ เธอนั้นอยากคืนดีกับชิโนฮาระนะครับ แต่ว่าชิโนฮาระเนี่ยเหมือนจะรู้สึกไม่อยากคืนดีด้วยนั่นเอง และเธอยังถามไอโนโคจิว่าถ้าเธออยู่อันดับต่ำเนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับในการโหวตเอกฉันท์รอบที่แล้วไอโนโคจินะครับตอบอ้อมๆนะเคเลยรู้สึกงอนนิดๆนะครับ เพราะเธออยากให้ไอโนโคจิพูดว่าจะปกป้องเธอนั่นเอง เพื่อที่จะง้อนะครับไอโนโคจิเลยให้เคเนี่ยนอนหนุนตักนะลูบหัวไปมา เคถามไอโนโคจิว่าโฮริกิตะเนี่ยคิดถูกไหมที่เก็บคุชิดะเอาไว้ เพราะเธอเนี่ยไม่เห็นด้วยที่เก็บคุชิดะเอาไว้นั่นเองไอโนโคจินะครับบอกว่าคุชิดะอาจทำให้โฮริกิตะเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นในฐานะผู้นำและกลายเป็นคู่หูกันนั่นเองนะครับคุชิดะยังมีความสามารถพิเศษนะครับในการสื่อสารที่ไม่มีใครทำตามได้ หลังจากนั้นนะครับก่อนที่ฮิราตะจะมาทั้งคู่ได้จูบกันอีกครั้งนะครับ แต่ฮิราตะก็มานะครับมาขัดนั่นเอง ที่มานะครับก็เพื่อจะคุยเกี่ยวกับพวกที่ได้รับผลกระทบจากคุชิดะนั่นเองนะครับ แต่โนโคจิบอกว่าเขาควรไปปรึกษาโฮริกิตะก่อน แต่ฮิราตะนะครับกับเคบอกว่าเขายอมรับการตัดสินใจของไอโนโคจิมากกว่าโฮริกิตะนะครับไอโนโคจินะครับได้ตอบไปว่าถ้าทั้งคู่เนี่ยไม่เชื่อใจการตัดสินใจของโฮริกิตะนะครับโฮริกิตะนั้นจะเป็นผู้นำไม่ได้ หลังจากนั้นฮิราตะบอกว่าขอคุยกับไอโนโคจิคนเดียวนะครับเคก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแล้วเคก็กลับไปก่อน ซึ่งเรื่องก็คืออยากรู้ว่าไอโนโคจินี่มีแผนการในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ไหม โดยไอโนโคจินะครับตอบว่าถ้าเอามิจังกลับมาเนี่ยให้ฮิราตะยอมรับความรู้สึกของเธอ แต่ฮิราตะก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ แน่นอนนะครับว่าตอนนี้ฮิราตะเนี่ยยังรู้สึกไม่ดีที่ซากุระโดนไล่ออก แต่ไอโนโคจิกลับไม่เป็นอะไรเลย ซึ่งนักเรียนที่คะแนนรวมไม่ดีเนี่ยก็เริ่มที่จะกลัวกันแล้วนะครับไอโนโคจินะครับเลยถามว่าเขารู้สึกอย่างไรตอนที่ซากุระเนี่ยโดนไล่ออก แน่นอนนะครับว่าฮิราตะเนี่ยตอบว่าเขานั้นไม่ชอบมันนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเชื่อใจในตัวไอโนโคจินะครับ ดังนั้นอย่าทรยศต่อความไว้วางใจของเขานะครับ วันต่อมานะครับซูโดได้ชวนไอโนโคจิไปห้องน้ำแต่โอโนเดระนะครับก็ตามมาบอกกับซูโดว่าเธอเนี่ยอยากร่วมทีมกับเขาเพื่อคว้าอันดับหนึ่งซูโดนะครับดูไม่ค่อยเต็มใจนะครับและบอกว่าให้ไปจับคู่กับโคเอนจิ แต่โอโนเดระนะครับบอกว่าเธอไม่ไว้วางใจโคเอนจินั่นเอง อีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือจับคู่กับฮิราตะแต่เธอบอกว่าไม่อยากให้มีคนเข้าใจผิดนะครับสุดท้ายซูโดก็ยอมจับคู่ด้วยนั่นเอง หลังจากที่ทั้งคู่มาถึงห้องน้ำนะครับซูโดนั้นต้องการทำอะไรสักอย่างกับความสัมพันธ์ของชิโนฮาระนั่นเองไอโนโคจินะครับเลยบอกไปว่าทั้งคู่เนี่ยต้องคุยกันแบบเปิดเผยนะครับแบบไม่มีความลับใดๆระหว่างกัน ซูโดนะครับบอกว่ามันคงที่จะยากนะครับไอโนโคจิเลยบอกว่างั้นควรมีบุคคลที่3เนี่ยที่คอยควบคุมสถานการณ์ได้นะครับซูโดนะครับก็เลยตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากฮิราตะวันรุ่งขึ้นนะครับไอโนโคจิอยู่ที่โรงยิมกับฮิราตะนะครับซึ่งก็มีพวกผู้คนเนี่ยมาฝึกซ้อมกีฬากันแต่ไม่มีห้องของเขาเลยนั่นเองโดยไอโนโคจิได้บอกกับฮิราตะว่าซูโดกับโอโนเดระนั้นได้ร่วมมือกันนะครับทำให้ฮิราตะเนี่ยสบายใจขึ้นไอโนโคจิบอกว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องมีจังเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับบทที่2นะครับปี2เล่มที่6นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ